เราอยากเราอยาก เราอยากแก้ปัญหาแต่ว่ามันก็ต้องหันหน้าเข้าหากันถ้าไม่หันหน้าเข้าหากันมันก็แก้ยาก
แต่ก่อนมีความหวังว่าความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับนายกจะช่วยเรื่องนี้ได้แต่ว่าตอนนี้ผมเลิก
ผมผมก็ยังงงอยู่ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง นะครับเพราะว่าก็ คบกันมานานมาก แล้วก็โอ้โหประวัติยาวนานหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังงงว่ามันเกิดนี้เรื่องนี้ขึ้นได้ไง ก็มันไม่รู้ทำไง
มีคนพยายามจะจะย้อนไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยความความขัดแย้งความที่ไม่เข้าใจกันระหว่างคุณทักษิณกับฮุน เซนเนี่ยมันก่อเกิดจากปัญหาเรื่องอะไรอาจจะย้อนไปถึงเรื่องเกาะกูด
ไม่มี
นานแล้ว
เรื่องเรื่องเกาะคืออย่างนี้
จะรู้ไหมคะว่า ร้าวถึงขนาดนี้
เกาะกูดเนี่ยไม่มีปัญหาเลยความขัดแย้งเพราะเนื่องจากว่าอยู่ในสนธิสัญญาชัดว่าเกาะกูดเป็นของไทยเพราะนั้นมันไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลย ปัญหาตรงชายแดนเนี่ยก็เป็นปัญหาที่ ทั่วโลกเนี่ยไม่มีประเทศไหนที่ไม่มีปัญหาชายแดนกัน แต่เขาไม่ค่อยเอามาเป็นเรื่องใหญ่ เขาก็ถือว่าอยู่ร่วมกันไปไม่เป็นไรเพราะชาวบ้านที่ชายแดนมันก็คุยกันข้ามไปหามาหาสู่กันก็เหมือนจะเป็นเพื่อนเป็นญาติกันอยู่ตรงนั้นไม่เดือดร้อนกันแต่วันนี้ถ้าเมื่อเขาจะเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ มันก็เป็นเรื่องของ เอ่อเป็นเรื่องที่เราเราคิดว่า เราเราไม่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 ใส่ใจด้วยนะครับนี่ปัญหาปัญหาที่เขาอาจจะโกรธก็คือเรื่องของ เรื่องของชายแดน ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับ กาสิโน ริมที่คนไทยเข้าไปเล่นคนไทยเสียไปเยอะปีปีหนึ่งเสียไปสองสามพันล้านนะครับข้ามไปเสียฝั่งโน้นแล้วก็ยังมีเรื่องของ call center ที่โดนหลอกไปเยอะ นะครับมันเราก็ต้องห้ามเราก็ต้องจัดการรักโปรเทคคนไทยของเรา เมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็ช่วยช่วย ก็ไม่รู้ทำไง
มันเป็นเรื่องเดียวกับที่คุณอนุทินได้ออกมาเปิดใจพูดวันนี้เลยไหมคะว่าเพราะเรื่อง Entertainment Complex แล้วก็เรื่องกาสิโนเนี่ยทำให้รัฐบาลเนี่ยจะต้องเจอกับอุปสรรคหลายอย่างรวมถึงปัญหาไทยกับกัมพูชาด้วย
ไม่เกี่ยวเลยครับบังเอิญว่าพรรคภูมิใจไทยไม่สนับสนุนอยู่แล้วสนับสนุน Entertainment Complex ที่ไม่มีกาสิโนผมเลยแนะนำให้พรรคให้บริษัทซิโนไทยไปลงทุนแล้วกัน เพราะไม่มีใครลงทุนหรอก
ขอเรื่องของภาษีทรัมป์นิดนึงค่ะ ก่อนหน้านี้ท่านบอกว่าเคยคุยกับคนที่อยู่แวดล้อมคุณทรัมป์ไว้แล้ว แต่ทำไมมันเหมือนจะไม่มีผลเชิงบวกออกมา
ของนักธุรกิจเขาก็ต้องเล่นแรงไปก่อน แล้วก็เจรจาหาข้อที่ได้เปรียบที่สุดมันเป็นเรื่องปกติซึ่งเราก็ต้องดูว่าเรายอมเสียเปรียบในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ระดับแบบอะไรก็ได้นะ
แต่หมายถึงว่า connection ยังใช้ได้อยู่
ก็ผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ออกอ่ะ ผมอยู่ในประเทศไทยไม่รู้จะคุยยังไงได้คุยซูมกันนิดๆหน่อยๆ
ค่ะแต่แม้ว่าผลยังไม่มีบังคับใช้อะค่ะความเสียหายของเรื่องของเศรษฐกิจเริ่มนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเลยไหมคะเพราะว่านักลงทุนบางส่วนอาจจะไม่มั่นใจ
ก็มันก็โดนหลายประเทศนะไม่ใช่เราเป็นคนเดียว นี่มันก็ต้องมาแก้ไขคือคือต้องแก้ฮะเราแก้ ก็ วันหยุด สามสี่วันเนี่ยทางคณะกรรมการก็จะประชุมกัน หาทางแก้ไขกันร่วมกันอยู่
ใน ยี่สิบ วันนี้เรายังคงมีโอกาสเหมือนที่ทางท่านรัฐมนตรีบอก
เราเราความจริงแล้วเนี่ยมันสวนทางกัน เราส่งเอ่อเราส่งไอ้ข้อเสนอใหม่ไปที่ฝ่ายผู้แทนการค้าแต่ทางทรัมป์ออกจดหมายสวนมาพอดีทางนี้ยังไม่ทันสรุปส่งไป มันก็ไม่เป็นไรยังมีเวลาไงเพราะอยู่ในกรอบเวลา
ปัญหาที่รุมเร้าตอนนี้ค่ะต่อเสถียรภาพรัฐบาลมากๆค่ะแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรี มันมีข้อที่จะสามารถแนะนำให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้
มันมันแล้วมันก็จะผ่านไปเอง ก็ทำให้ดีที่สุดทุกอย่างมันก็จะผ่านไปนะฮะไม่ไม่ต้องไปกังวล นะไม่ต้องกังวล
คดีความต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรฮะคดีความก็ว่าไปตามกฎหมายซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาที่ต้องกังวล
ท่านทักษิณครับเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่ที่เล่าเล่าบนเวทีมีอยู่นิดหนึ่งที่ที่คนไทยอาจจะอยากอยากทราบก็คือเรื่องที่ที่ที่บอกว่าท่านฮุนเซนโทรหา ท่านนายกใช่ไหมครับเป็นการส่วนตัวแล้วแล้วแล้วทำไมถึงมีคุณคุณเทียนหวดไปไปแลนอยู่ด้วยเข้าเข้ามาตอนไหนแล้วก็แล้วก็แล้วแล้วก็อีกนิดหนึ่งครับก็คือว่าเรื่องที่พูดถึงนะครับภาคที่สอง
นั่น
ลูกสาวได้ได้เล่าให้ฟังไหมว่าทำไมถึงพูดแบบนั้นว่าอยู่คนละฝ่ายกัน
คือเข้าใจว่าเขาได้รับการข้อมูลว่า ความความคิดทางการเมืองไม่ตรงกัน มากกว่าไม่ได้เป็นเรื่องของเป็นเรื่องว่าคนละฝ่ายเป็นว่าความเป็นคือเขาไม่ได้อธิบายความคือความความคิดการทางการเมืองที่ไม่ตรงกันมากไม่มีเรื่องอื่น
ประเด็นนี้ทำให้ประชาชนเนี่ยคะแนนนิยมของคุณแพทองธารเนี่ยตกลง
ครับมันเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสื่อเสนอให้ถูกต้องมันก็จะขึ้นมาเอง
อันนี้มันส่ง
นะ
เอ่อในประเด็นเนี้ยค่ะ
หลายคนหลายสอหลายคนเริ่มไม่มั่นใจกับกระแสของพรรคเพื่อไทยและบางส่วนยังมีข่าวว่าไปพรรคอื่นบ้าง
ผู้กองทวด
เอ่อก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็กลับมา
เมื่อกี้ย้อนกลับไปคำถามของคุณพี่เขานิดนึงว่า
เอ่อผู้กองทวด
เรื่องวันอ่าคืออย่างนี้ อ่า หวด หมอไปด้วยเนี่ย ต่อสามสาย ทุกคนกลับบ้านแล้วแล้วก็พวกสามสายผมก็พอดีผมไม่ได้อยู่ด้วยผมก็เลยไม่ไม่แน่ใจเลยพอดีหมอก็อยู่ด้วย พวกสามสายเข้ามา
ขออนุญาตถามเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะที่ตอนนี้เห็นว่าทางก็มีฝั่งนี้มาโจมตีว่า ที่จับกุมได้เนี่ยพบอันหรือสักอย่างมีความสนิทมีความสนิทกับคุณทักษิณนะคะตอนนี้การจัดการจะจัดการยังไง
มัน ผมยังไม่รู้จักก๊กอานคือใคร นะพอมารู้ตอนหลังเขาบอกว่าเป็นเจ้าของตึกยี่สิบห้าชั้น ชื่อก๊กอ่านก็นั้นมารู้ตอนนั้นนะ ผมไม่เคยเห็นหน้า แต่เขาที่พูดคือฮุนเซนเขาพูดว่าเขาสนิทกับผมมากกว่าก๊กอ่าน เขาหมายถึงอย่างนั้น ให้ให้มาสอบผมอะไรเงี้ย
ครับ
โอเค
ครับมีอีกนิดนึงครับอ่ามันมีตอนนี้มันมีชายแดนด้านเขมรใช่ไหมครับที่มีปัญหา มันมีชายแดนภาคใต้ที่เหมือนถูกลืมไปเลย
อ๋อโอเคครับ
บอกว่าไม่ต้องบอกออกมานอกพื้นที่
วัน
อ่าแต่ว่า
วันนี้นึกว่าจะถามไม่ได้ถามกัน
นิ่งหมดเลย นิ่งๆหมดเลยไม่มีการพัฒนาพื้นที่ครับ
ครับคืออย่างนี้ครับ ขณะนี้เนี่ยคณะผู้ ผู้เจรจาเนี่ย
ครับ
จะไม่ใช่เป็นหนึ่งคน จะเป็นสามสี่คน กำลังอ ขอความเห็นชอบทุกคนแล้วก็จะเขาจะเสนอคอรอมอละนะครับเสนอสมชนะครับแล้วก็อันนั้นคือส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่จะมีการ พูดคุยกันในการอะไรกันก็จะมีเยอะกว่านี้นะฮะผมเองก็ได้ได้เคยเจอคนกลุ่มนี้แล้ว ตอนที่ผมไป ไปลี้ภัยอยู่ ก็ไปเจอกันที่ มาเลเซียนะฮะก็เลยมีการพูดคุยกันก็ยังมีพอที่จะ พูดคุยกันได้อยู่นะครับ
ขอถามเรื่องตัวคดีไปศาลมาสองสามวันแล้วณวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะ
บอกว่าท่านนายกท่านไปศาลมาแล้วเรื่องของคดีเรื่องของ
คดีที่จะกลับไป
ปีหนึ่งสอง
คดีหนึ่งสองผม อ๋อ ก็เป็นคดีกำลังอยู่ในการพิจารณาของศาลฮะเราคงพูดอะไรไม่ได้เพราะเป็นพิจารณาลับหมดนะครับ
กลับไปเรื่องของฮุนเซนนิดนึงค่ะมีการออกมาจากฝ่ายค้านบอกว่ามันมีนักการเมืองที่ไปเปิดบัญชีหรือว่าไปซุกทรัพย์สินที่กัมพูชาค่ะแล้วก็บอกว่าอาจจะเป็นคนที่ สามารถเปิดเผยได้แล้วน่าจะแบบเหมือนตอบโต้ทางฝั่งกัมพูชาได้ถ้าเกิดใช้ช่องนี้ค่ะในการเปิดชื่อ
เปิดได้เลย อยากให้เปิดเพราะจะได้รู้ เพราะว่า อยากให้เปิดได้รู้วันเดียวตอนตอนที่ผมไม่ไม่ออกมาพูดอะไร ก็มาบอกว่าผมสงสัยฝากทองไว้
อืมมีการบอกว่ามีการโยกย้ายทรัพย์สินไป
โอ้เลย ผมบอกว่า ตอนเช้านี่ผมที่ผมนอนพักบ้านฮุนเซนเนี่ย ผมก็ถ่ายทุกเช้า ถ้ามันเป็นทองได้คือทองที่ฝาก
แต่ว่าท่านพอจะรู้ไหมคะว่าแบบมันจะมีนักการเมืองที่ไปซุกไว้ไหม
ไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆ ผม ผมไม่รู้จริงๆใน ผมชีวิตผมยังไม่เคยเปิดบัญชีที่เขมรเลย ยังไม่เคยเลย
ก็คือ
นะ โอเค
มันมีข้อแนะนำไหมคะว่าควรจะแก้ไขปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังไง
ต้องแก้ต้องแก้ต่อไปเพราะว่าไม่งั้นคนไทยโดนหลอกเยอะมากเลยปีหนึ่งเรื่องติดแปดหมื่นล้านนะครับต้องแก้ต่อไป
แต่วันนี้เนี่ยถือเป็นการออกมาเปิดใจแล้วก็พูด ในสิ่งที่คุณทักษิณเก็บไว้ในช่วง
คือเปล่าผมผมเป็นคนไม่อยากพูดบ่อยก็เคลียร์ทุกเรื่องที่สงสัยแค่นั้นเองไม่มีอะไร
หลังจากนี้เนี่ยจะได้จะได้เจอแล้วก็จะได้
จะต่อต่อไปนี้ก็นั่งทำงานต่อไปก่อนนะครับยังไม่ถึงเวลาพูดก็ขอทำงานก่อนเนาะ โอเค ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะขอบคุณครับ
โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ